สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทฤษฎีระดับการคิดเชิงเรขาคณิตของ van hiele ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักความเป็นมาว่าเป็นมาอย่างไรเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
ทฤษฎีการคิดเชิงเรขาคณิตของ van hiele เป็นทฤษฎีที่เกิดจากประสบการณ์การมีอาชีพเป็นครูคณิตศาสตร์ของ van hiele และไดนา van hiele สามีภรรยาชาวดัตช์ เขาทั้งสองคนได้ทำการสังเกตและทำการศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการเรียนเรขาคณิตของนักเรียน พบว่านักเรียนไม่เข้าใจเรขาคณิต และนักเรียนรู้สึกว่าการเรียนเรขาคณิตเป็นเรื่องที่ยาก และจากผลการศึกษาของพวกเขาพบว่าที่นักเรียนไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้เรขาคณิตนั้น มีพื้นฐานมาจากความไม่สอดคล้องกันระหว่างกิจกรรมการเรียนการสอนที่กำหนดโดยครูกับระดับความคิดเชิงเรขาคณิตของตัวนักเรียนเอง ดังนั้นสองสามีภรรยาจึงได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับระดับการคิดเชิงเรขาคณิตและบทบาทของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรเรขาคณิต โดย van hiele ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับระดับการคิดเชิงเรขาคณิต ส่วนภรรยาของเขาไดนา van hiele ได้ศึกษาเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาระดับการคิดเชิงเรขาคณิตจากระดับหนึ่งไปยังอีกระดับหนึ่งที่ต่อเนื่องกันจนได้รูปแบบ van hiele หรือ van hiele โมเดล ซึ่งลักษณะเด่นของรูปแบบ van hiele คือนักเรียนต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ทีละขั้นจากสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นจนไปสู่การพิสูจน์อย่างเป็นแบบแผน โดย van hiele เชื่อว่าการที่นักเรียนจะเขียนการพิสูจน์ทางเรขาคณิตได้นั้นต้องมาจากการคิดในลำดับขั้นสูง ส่วนนักเรียนที่มีการคิดในลำดับขั้นต่ำต้องมีประสบการณ์ในการคิดที่มากเพียงพอก่อนที่จะเรียนรู้ความคิดรวบยอดทางเรขาคณิตที่เป็นแบบแผนได้ โดยไม่ขึ้นกับอายุของนักเรียน ระดับการคิดเชิงเรขาคณิตตามรูปแบบของ van hiele ส่วนมากพัฒนามาจากทฤษฎีทางจิตวิทยาของเกสทัลท์และจีนเพียเจ ซึ่ง van hiele ได้กล่าวว่าเขาพัฒนาความคิดรวบยอดของแต่ละระดับขั้นความคิดมาจากเพียเจ คือทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาที่เชื่อว่าคนเราจะเกิดการเรียนรู้เป็นระดับชั้นหรือระดับขั้นตอนที่ต่อเนื่องกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอเข้าใจความเป็นมาของทฤษฎีของ van hiele กันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันต่อว่าทฤษฎีของ van hiele มีกี่ระดับ และแต่ละระดับนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยค่ะ
ระดับการคิดทางเรขาคณิตของ van hiele เดิมที van hiele กำหนดระดับทฤษฎีของเขาจากหมายเลข ศูนย์ ถึง สี่ ต่อมาสหรัฐอเมริกาแนะนำให้ใช้ตั้งแต่หมายเลข หนึ่ง ถึง ห้า ซึ่งในปัจจุบันป้ายระดับทฤษฎีการคิดทางเรขาคณิตของ van hiele ยังคงแตกต่างกัน ซึ่งในส่วนนี้จะขอใช้หมายเลข หนึ่ง ถึง ห้า ตามแนวคิดของสหรัฐอเมริกาในการนับ ทฤษฎีระดับการคิดทางเรขาคณิตของ van hiele ประกอบไปด้วย ห้า ระดับคือ ระดับ หนึ่ง การมองเห็น ระดับ สอง การวิเคราะห์ ระดับ สาม การพิสูจน์อย่างไม่เป็นแบบแผน ระดับ สี่ การพิสูจน์อย่างมีแบบแผน และระดับ ห้า การคิดขั้นสุดยอด ระดับ หนึ่ง การมองเห็น การสร้างภาพข้อมูลพื้นฐานหรือการรับรู้ ในระดับนี้นักเรียนใช้การรับรู้ทางสายตาและการคิดแบบอวัจนภาษา นักเรียนจำ รู้จัก รูปเรขาคณิตผ่านทางตาหรือการมองเห็นทั้งหมด และเปรียบเทียบกับต้นแบบหรือสิ่งของที่อยู่ในชีวิตประจำวัน เช่น รูปสี่เหลี่ยมดูเหมือนประตู และจัดหมวดหมู่ว่าเป็นหรือไม่เป็นรูปเรขาคณิต โดยนักเรียนใช้ภาษาที่เรียบง่าย และไม่ได้ระบุคุณสมบัติของรูปเรขาคณิต ระดับ สอง การวิเคราะห์ หรือคำอธิบาย ในระดับนี้นักเรียนเริ่มวิเคราะห์ความคิดรวบยอดจากการสังเกตและการทดลอง นักเรียนเริ่มมองเห็นคุณสมบัติหรือคุณลักษณะเฉพาะของรูป และสามารถจำแนกรูปออกเป็นกลุ่มๆ ได้โดยใช้สมบัติต่างๆขององค์ประกอบของภาพ โดยในระดับนี้นักเรียนจะยังไม่เห็นความจำเป็นในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่ค้นพบจากการสังเกต แต่นักเรียนสามารถวัด พับ และตัดกระดาษโดยใช้ซอฟต์แวร์เลขาคณิตต่างๆได้ เช่น เมื่อกำหนดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมาให้ นักเรียนสามารถระบายสีมุมที่เท่ากันได้ แต่ยังไม่สามารถอธิบายเหตุผลได้ เป็นต้น ระดับ สาม การพิสูจน์อย่างไม่เป็นแบบแผน หรือการอนุมานอย่างไม่เป็นทางการ ในระดับนี้นักเรียนสามารถรับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัติและรูปเลขาคณิตได้ สามารถสร้างความหมาย คำจำกัดความ และสามารถให้เหตุผลง่ายๆ เพื่อเป็นการพิสูจน์เหตุผลของตนเอง นักเรียนสามารถใช้การวาด และไดอะแกรม นักเรียนสามารถใช้สเก็ต กระดาษกริด รูปทรงเลขาคณิตต่างๆได้ ระดับ สี่ การพิสูจน์อย่างมีแบบแผน หรือการอนุมานอย่างเป็นทางการ ในระดับนี้นักเรียนสามารถให้การพิสูจน์ทางเลขาคณิตเชิงนิรนัยได้ นักเรียนสามารถแยกความแตกต่างระหว่างความจำเป็นและเงื่อนไขที่เพียงพอ นักเรียนสามารถระบุได้ว่าคุณสมบัติใดที่ผู้อื่นบอกเป็นนัย และนักเรียนเข้าใจบทบาทของคำจำกัดความ ทฤษฎี สัจพจน์ และการพิสูจน์ ระดับสุดท้าย ระดับที่ ห้า การคิดขั้นสุดยอด ในระดับนี้นักเรียนจะเข้าใจวิธีการสร้างระบบคณิตศาสตร์ สามารถใช้การพิสูจน์ได้ทุกประเภท นักเรียนเข้าใจเลขาคณิตแบบยูคลิดและไม่ใช่แบบยูคลิด นักเรียนสามารถอธิบายผลกระทบการเพิ่มหรือลบสัจพจน์ในระบบเลขาคณิตที่กำหนดให้ได้
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความเป็นมาและระดับความคิดเชิงเลขาคณิตของทฤษฎี van hiele หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้ความเข้าใจเพื่อไปปรับใช้กันต่อไปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย